ให้ลูกน้องมาลื้อ ยังไงเอาให้ได้ ของออกหมดแล้วมันเดินทะลุไปข้างหลังได้
ไปทางนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย ระวังหัวหน่อยนะพี่
ไหนเนี่ยพี่นี่
นั่นแหละครับที่อุดไว้นะครับ
ต้องดึงท่อออกมาแล้ว ระวังนะระวัง
เพิ่งรัดกระต่ายตาย
ระวัง
เอาก่อนรัดกระต่ายตายยังไม่ทันกินหนี
ระวังเนี่ยเบียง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 
ลงน้ำ
เบียง
เนี่ยตั้งแต่ อสรพิษปทุมธานี จับงูมาเป็นงูที่หนักที่สุดฮะ
งูที่หนักที่สุด
ใช่ค่ะ
เข้าในซอยเลยครับเข้ามาสุดเลยครับผม บ้านสุดท้ายเลยครับ
มองอะไรอยู่
เทศบาลเขาบอกกำลังออกมา
เลย
เทศบาลจะมาด้วยใช่ไหมเอายัง
ของเขา อยู่ยังไม่เคยเจอพวกพี่เลย อยู่ในทีมเดียวกันอาจจะยังไม่เคยเจอเลย
อย่ารู้อย่ารู้
หมุนไปนู่นแล้ว
หมุนกลับ
หมุนกลับ มาที่เรื่องหาง จับ จับหาง
อย่า
เก็บที่กันนะ
จับหางเลยดึงเลยดึงออกไปเลยไปกดให้ไปเลย จับหางดึงออก เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มแบบพุ่ง
ใจเย็นค่ะลูกใจเย็น
พุ่ง พุ่งพุ่ง
ใจเย็นพี่ดึงลากไปนู่นเลย ลากไปทางนู้นก่อน
ไม้มา โยนของพี่มา
ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นนะ
ยาว
เดี๋ยวหนูกดเองหนูกดถนัดไป
ดู
เธอจับหางเลยโอเค
ถึงมาไหมเนี่ย
ไม่มี
ได้
แต่นี่มันเหมือนมันยังไม่ได้กินอะไรนะ
ยัง
วันก่อนมันรัดกระต่ายแล้วมาเจอก่อน
ค่ะ
รอบที่สองมันกำลังกลืน
ขนาดเมตรวัดไม่ได้หรอก
เลย
อืม
นี่ค่ะแผล
เรามีแค่นั้นลูกชายบอกจะช่วยบอกว่าเราไม่ไหว
2 เมตรไปแล้ว
น้องหลับแล้วนะ
ยังไม่ได้ให้จับงูไม่ได้หอบ
เดี๋ยวพี่ทศเลยพี่ก็หอบ
นะ
หอบมันยกท้อเลย
ไปไป อ๋อลืมไปว่ายกท่อมา เอาตรงตรงตรง แล้วตรงปลายหาง
กี่เมตรครับ 3 เมตร
แต่แม่
เข้าซอย
3 เมตร 27
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยครับเลี้ยวขวาครับผม
แบบนี้แต่ว่าช่วงท่อเนี้ยเขาจะสำคัญมาก
สวัสดีครับ
ปล่อยให้เขาขึ้นมาเขาจะ
อยากให้ได้ สามตัวก็ได้ค่ะ
ครับ มันหนีออกมาแล้วก็เลยมาหลบในท่อครับ
ง่ายไหมคะ เพราะว่างูเหลือมเขี้ยว ผม แล้วเวลาเราเนี่ยค่ะเวลาเราจับงูเห่าหรืองูเหลือมเนี่ยเราใช้ฮุกเลยระวางเราดึงรูดเพื่อกำกับพื้นที่เขา เนี่ยอย่างเงี้ย เขาไม่อึดอัดหรอกค่ะเพราะเขาขด ตัวอยู่
ต่ายวิ่งหนี
อ๋อที่บ้านเลี้ยงกระต่ายไว้
ครับ
นะฮะแล้วกระต่ายวิ่งหนีอะฮะ
ครับ
แล้วเราตามมาแล้วมาเห็นยังไงฮะ
ไปเห็นเขากำลัง
อ้าว
รีดตัวออกอย่างเงี้ย
งูให้เราเจอเลยเหรอ
อืม เลื้อยออกมาจาก
ครับ
ในบ้านรั้วบ้านอืมครับผมแล้วก็เรามาเห็นเขาไปอยู่ตรงไหนฮะ
ครับ อ๋อ พอเรามาเขาก็หนีลงมานี่หนีมาฝั่งนี้ก็เลยตามลูก
กล้าจับไหมครับ
อาจจะไป
ผู้ชายกล้าจับไหม
อ๋อครับผม
เขาหนีลงมาฝั่งนี้
ไม่ ต้องกลัวลูก
ครับ เห็นเขา
ครับ
ส่องดูแล้วเห็นเขาเข้าไปอยู่ในท่อ
ครับ ใช่ครับเห็นอยู่ในท่อ
แล้วเราแล้วทำไงฮะตอนนี้
ก็เลย
ถุงเพื่อของ
มาเบื้องต้นก็แจ้งไปทางประสานไปทางกลุ่มอสรพิษแล้วก็ได้คำแนะนำว่า
อ๋อ เดี๋ยวกำลังทำรุ่นใหม่ครับ
หาอะไรอุดท่อไว้
รุ่นนั้น 60ใบ
ก็เลย
อืม
หมดไปแล้ว
ปฏิบัติตาม
ไม่ถึง
อุดตัว
อืมครับผม
ครับ
สุดท้ายไว้แล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาช่วย
อืมครับผมแต่ที่นี่เห็นว่าเคยมีงูเนี่ยเข้ามากินกระต่ายอะไร
นะ
ใช่ใช่เคยมีแต่ว่าก็ไม่เคยตัวใหญ่เท่านี้ครับ
บ่อย อ๋อครับผม ครับ